พี่น้องคะมื้อนี้เฮามีข่าวประเด็นร้อนเนาะ
ครับผม
ที่ต่างคนก็ต่างสงสัยค่ะ ก็คือข่าวของนางเอกสาวก็คือก้อยชาลินีค่ะพี่น้องคะกำลังเป็นประเด็นเลยตอนนี้
ครับ
พี่โจคะ
กำลังเป็นกระแสเลย เพราะว่าตั้งแต่มื้อที่น้องบ่ได้มาทำการแสดงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ แม่น
ทุกคนก็สงสัยว่าน้องไปไส
แม่นค่ะ
อ่าน้องมีเหตุผลอิหยัง
อืม
รอน้องก้อยอย่างเดียวให้น้องก้อยออกมาชี้แจงอธิบายว่าเกิดอิหยังขึ้นในมื้อนั้นหรือว่าจั่งใดแต่ก็มีกระแสข่าวต่างๆนานามานะครับว่าน้องจะลง
ค่ะ อ่า
อ่าแต่เราก็ยังบ่เชื่อไม่เชื่อเลยว่าน้องจะลงเพราะว่าเราเห็นน้องอยู่เทิงเวทีสาวน้อยแล้วน้องอะสวยงามน้องเป็นโตเด่น
ค่ะ ใช่ แม่นค่ะนางเอกเนาะอยู่นะอืม
อ่า แม่นเป็นนางเอกหลักของวง แล้วน้องก็อย่างที่ที่ว่าน้องยังติดสัญญาอยู่เหลืออีกสองปีเราก็บ่คิดว่าน้องจะลง
ค่ะสองปี
อืม
แม่น
แม่นแล้วทีนี้ข่าวแว่วๆออกมา
แววแววอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ว่าน้องก้อยชาลินี
ค่ะ
ลงตัดสินใจลงแล้วลงจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับอ่า
สาวน้อยเพชรแพง โอ้ย
ตกใจ
ตกใจกันค่ะ
ได้ยินแล้วก็ช็อก
เฮาก็เสียดายเนาะใช
เสียใจด้วยเสียดายด้วย
่
เสียดายความสามารถของน้องที่น้องอยู่ตรงนี้อ่ะฮู้แหละว่าน้องมีความสามารถน้องไปอยู่ไสก็ได้แต่ว่าเราเห็นน้องอยู่เทิงเวทีสาวน้อยแล้วน้องสวยน้องเด่นน้องสง่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวเราอยากเห็นน้องอยู่บนเวทีสาวน้อยแบบนี้
ค่ะ แม่น ค่ะ
อืม
อืม ขาดนางเอกไปกะจั่งใดล่ะ
นั่นตัวครับ
พี่น้องคะนางเอกเนาะนางเอกแต่เพิ่นก็ได้ลง
แม่น
จากสาวน้อยไปเฮาก็ต้องรอลุ้นว่า ทางคณะ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิมีผู้ใดมา
มาแทนจั่งซี้บ่อืม
มาแทน ค่ะ
แต่เชื่อเชื่อมั่นในผู้บริหารแหละบอสโจ ยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นเก่งอยู่แล้วเพิ่นสามารถหาคนมาแทนได้อยู่แล้วอืมเพราะว่าเพิ่นมีไหวพริบเรื่องนี้เพิ่นมีความสามารถในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เออแต่ใดๆแล้วก็อยากให้พี่น้องเนี่ยคือรอ
ใช่
รอทางบอสโจหรือทางคณะทีมผู้บริหารสาวน้อยเนี่ยออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งว่า
แม่นค่ะ
น้องลงแท้บ่จริงบ่
เร็วๆนี้เนาะ
อืมเร็วน่าจะเร็วๆนี้แหละเราคิดว่าเนาะรออย่างเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้า
ค่ะ จั่งใดจั่งใดเราก็
เข้ากันเนี่ยมาบอกสู่พี่น้องฟังได้ยินแล้วก็ตกใจ
แม่นค่ะพี่น้อง
อืม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เชื่ออยู่นะยังแอบหวังว่าแอบหวังว่าน้องอาจจะเปลี่ยนใจแต่เมื่อวานนี้เขาเห็นบอสโจออกมาไลฟ์สดแถลงข่าวแม่นบ่
ค่ะ
ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสก็บอกว่าได้คุยกับพ่อกับแม่ของน้องแล้วแล้วก็
อืม
อยู่ที่การตัดสินใจของน้องเลยบอสให้น้องตัดสินใจเลยว่าจั่งใดอืมจะอยู่หรือจะไปจั่งใดขึ้นอยู่กับน้อง
แต่ก็ขึ้นอืม ค่ะ เคารพการตัดสินใจเนาะ
แม่นครับ
ค่ะพี่น้อง
บอสก็น่าบ่บ่ได้มีปัญหาอิหยังดอกสมมุติว่าน้องจะลงอีหลีแต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันยังมีสัญญากันอยู่อ่าก็คงจะถ้าน้องลงอีหลีนะครับผมตามที่ว่าข่าวนี่เนาะถ้าน้องลงอีหลีก็คงจะมีการคุยกันในเรื่องสัญญาเคลียร์กันแล้วก็ก็บ่ได้น่ามีปัญหาอิหยัง
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าคร่าวๆก็คือได้ยินได้ยินมาเนาะ
ครับผม
ค่ะก็คือนางเอกก้อยชาลินีเพิ่นก็ได้ลงลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ
ครับ นี่ล่ะพี่น้อง จังใดก็อยากให้พี่น้องรอติดตามทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกที่หนึ่งว่าเพิ่นจะออกมาบอกว่าจังใดอ่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อมูลของเราก็ไม่น่าผิด นั่นล่ะครับพี่น้อง
อืมค่ะพี่น้องจังใดกะเฮาสองคนนะคะก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง
ครับผม
มีข่าวหมอหลองหมอลำอิหยังสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นข่าวด่วนข่าวกำลังดังเลยในช่วงนี้ค่ะ
ครับ อืมแม่น
สิบ่เว้าถึงก็บ่ได้เนาะอืม
ข่าวที่ทุกคนให้ ข่าวที่ทุกคนรอคอยแล้วก็ให้การติดตามแม้ว่าเรื่องนี้สิเป็นจั่งใดสิคลี่คลายออกมาจั่งใดในรูปแบบใด
ค่ะ อืม
ทุกคนต่างรอติดตามรอคำตอบเบิด
ค่ะ
รอคำตอบจากน้องก้อยอ่าในเมื่อถ้าน้องเลือกลงแล้วก็ก็เคารพในการตัดสินใจของน้องนั่นล่ะครับบ่ว่าน้องจะไปอยู่ไสผมเชื่อว่าแฟนคลับแล้วก็ยังยังสิฮักแล้วก็สนับสนุนน้องคือเก่าอ่า
อืม ค่ะ อืม เราก็ติดตามคือเก่าหั้นล่ะค่ะ
แม่นครับแล้วก็ให้กำลังใจคณะทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ขอให้หานางเอกใหม่แล้วก็หาคนมาแทนได้โดยเร็วผมเชื่อว่าผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเก่งอยู่แล้วอืม
ค่ะ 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 บอสโจเนาะก็สุดยอดค่ะ
แม่น โอเคครับ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ